ขี้แตกนะ
เจ็บว่ะ
เขาเห็นอ่ะ โอ้ย
ปวด
โอ้
อยากว่ากันใช่
ตื่นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว ตื่นบ่ โอ้ย เสียงนี่บ่ตื่นเลย
ตื่นไหมวะ
เออ
เอาจังไงวะ
Peido comum.
โอ้
Peido rápido.
พุ่นน่ะ
Peido diarreia.
โอ้ย เสียงตดอุ๋งอิ๋งแหม
Peido no sofá. Peido forçado. Peido morrendo. Peido de gordo.
ลุ้นลุ้นเลย
Peido explosivo. Peido curto. Peido de banha.
เสียงตดดังๆบ่ตื่น
Peido longo.
ปลุกแบบใหม่นะครับนี่
Peido de aliviado.
แม่
Peido assustado.
ของแท้อุ้ยอุ้ยมันเอิญมูนไหม
Peido manhoso.
เอาบ่เอาได้เลย
Peido mosquito.
โอ้กินพ่อคอยกินมีกินพร้อมเด้อ
Motor.
ไปแล้ว
ตื่นแล้วบ่ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
Peido estranho.
Peido de criança. Peido melado. Peido de sogra. Peido tímido. Peido triplo. Peido de gay.
พ่อชิตา อาบน้ำอาบน้ำแขกกำลังจะมา
Questa canzone la dedico.
อาบ น้ำ
Non sei una persona, tu sei una cacchina di quelle che puzzano dalla sera alla mattina. Ti cerco di evitare.
ตื่นแล้วตื่นแล้วได้ผลแล้ว ได้ผลเลย โมเมนต์นอนต่อบ่จัก บักโดแลนมาสั่น
บ่โดตื่นเสียงสดบ่โด
ก็น่ะ
ตื่นเสียงสดบ่ บ่
ปลุกแบบใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับพี่น้องปลุกแบบใหม่เนาะ
แม่น
สุดยอดอีหลีห้าแดกด่างก็หนึ่ง
สาวไทย น้อยโด
ตื่นเถิดสาวไทย แม่หน่อยแอร์เจ้าจักวิทยุอันใหญ่ค่ะ
3,600
36,000เหรอ
เออ36,000
อ๋อ ก็คอยสร้างไป24,000อ๋อ36,000ยังอีกป่ะนี่ <laughs> โอ้ย บ่ตื่นกันจักสิจังใดเนาะแนวนี่เนาะ ไปโดโดมาเร็วฮู้ชูชูเร็ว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  โดเร็ว ฮู้ฮู้ โดไปไปโดโดโด
โด
เร็ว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  ไปเร็ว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 ไปดูเร็วเร็วไปเร็วเร็ว เชื่อเธอไป มาเนี่ย
โดงง
งงเลยอ่ะ อุ้ย
โดงงแหม
เฮ้ย
อืม อืม อืม
อุ้ยของพี่น้องของ อันนี้36,000โอ้ย
ครูฝึกสุนัขได้วางถ้วยนม
กับข้าวกับน้ำพี่น้อง
ลื่นกันเท่าไหร่12,000
ฮะ
ลื่นกัน12,000
แมนของข่อย24,000เลือดกันหมื่น เลือดกันซ้ำแอร์12,000ตัวหนึ่ง
12,000
มีกล่องยาวเนาะมือแรกเนาะ แมน ถอดกองยาวออกมาแหมมือแรง ใส่เสื้อใส่สินมากระแรงออกมาแหม
คืออยู่ไหน
ฮะ
คืออยู่
เออโซ่วงแบบใหม่ไหม
คืออยู่ไหน
เอา
ยินบ่
คีย์บอร์ดเฮ็ดเสียงกลองยาวเอา
มันได้อยู่บ่
ได้หมดแล้วเนาะ บ่ได้ถ้าก็เปิดเอานี่นี่แหละฟอดออกไปเนาะ สุดบ่มีคือเก่า
มี
ใส่สินใส่เสื้อมากระแรงซื่อๆไหม
แมนมี ทำที่เอาน่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ซุ่นมาก่อนสิวางสคริปต์ดีๆอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ